สวัสดีครับพี่น้องครับ มาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ เพิ่นถ่ายคลิปกันบึ้มบึ้มอยู่ถ่ายนำเพิ่นซั้นตั่ว
สนามบินสุวรรณภูมินี่โดน
เออ บ่ถ่ายบ่ได้เดะ สวัสดีช่องน้องวรชัยครับนี่ค่ะ
สวัสดีไอ้ไส้ครับผม
เนี่ย
วันที่แรกคุณมาเสียเอากระเป๋าหน่อยๆมาพี่น้องพี่น้อง
เอาถาม ถามเขาเจ้า เขาเจ้าว่าไปสบายสบาย เอาสบายสบายก็เป้ใบเดียวก็ได้ตั่วซั้นดอก
เออ
เออ บัดมาฮอดแล้วเพิ่น น้องเพิ่นจัดให้ เออ เราเอาไว้ไสนี่ เรา เราเอาไปกองไว้นำหมู่บ่นี่
เอาพี่ใหญ่เจ้าอยู่ไสฮัลโหล
กำลังทัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแม่ก็มาด้วยเที่ยว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาก็ไปถามพี่พีทดู
ของพี่เปาได้ซีนไหมอ่ะ
ยังไม่ถึงเลยกระเป๋าพี่อยู่บนรถ
บรรยากาศครับพี่น้องครับ
ซีนได้ซีนนะ
โอ้ยตกใจเว้ยพ่อเห็นครับปลอดภัยเด้อได้ถามถามเอานุ่งเอาผู้ใหญ่อายอยู่ไสอายมากไปมาว่าคือบ่เห็นหมู่คือบ่เห็น
สวัสดีครับ แล้ว
นั่งก่อนนะนั่งก่อน
ข้อยละลุ้นนำเจ้า
สวัสดีครับ
ข้อยเบิ่ง อ่า คลิปปุ๊บปั๊บเอาลงข้อยละลุ้น บู๊ย ตาหลุโตนแท้น้อว่า
ข้อยบ่เคยมา
กระเป๋า กระเป๋าเดินทางเพิ่นแหม บ่แม่นสิไปโรงเรียนแหม
ข้อยบ่เคยมา
กระเป๋าเดินทางกระเป๋าสะพายแหม มันมันโหลดมันก็แตกหมดตั่วเนาะ
แล้วน้อง แล้วน้องบอกว่าอ้ายมาแต่ตัวเดี๋ยวน้องจัดการให้
โอ้ย
อืม น้องจัดการให้
บอ
ลุ้นเลาเมื่อคืนนี่
ไปมื้อนี้สิไปสิไปซื้อหยังเอาขอบคุณทางถ่ายรูปร่วมน้องกัน
ครับผม
ก่อนอื่นต้องขอบคุณบอสโจกับซอนุชนี่แหละเนาะ
ใช่ๆ
คันบ่มีสองคนนี้ไม่ได้ไปดอก
ๆ ๆ โอ๊ย บ่ได้ไปแล้วเนาะ
สุดยอด
ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟันฟ้าไปน้ำกันอันใดก็ได้ห้องก็สู้ไปน้ำกันเนาะก็ถือว่าทริปนี้เป็นทริปพิเศษ เดี๋ยวปีหน้าหาต้องไปไหมประเทศไหมเพื่อไปยุโรปเพื่อไปหยังไป
หาหาหมันจังได้ก็ไปญี่ปุ่นเฮ้ยไปยุโรป
เออ
แมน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 
แต่ว่าใจอยากไปเบิ่งหม่องเฮ็ดงานเก่าบอสโจนะ อยากไปถ่ายคลิปว่า
คุณน่ะ
กว่าจะมาเป็นบอสโจวันนี้ เราเคยนอนอยู่หม่องนี้ เราเคยกินอยู่หม่องนี้ เคยร้องเพลงอยู่หม่องนี้จังซี่แหม
อา
มันหลายล้านนี่แต่ว่าสยุโรปล้านยังยังอยู่แต่ว่า
เอ้าก็ไปเมื่อทุกร้านแล้วเนาะ
บ่แต่ว่าฮ่องกงมันล้านไหมแม่มันหลายปีเด้ เป็นสิบย้อนร้อยถอยหลังไปสิบกว่าปีเลยแล้วเรียบร้อยเด้ มันล้านบ่ยั่งแม่เขาจะเปิดไม่ไปเรื่อย
ต่างประเทศนี่คือฮ่องกงนี่คือประเทศแรกเลยแม่นบ่
เข้าใจไหม ประเทศแรกที่ที่เดินทางไปต่างประเทศที่ไปร้องเพลงอยู่ต่างประเทศ ผมไปประมาณสี่หาไฟไปเนี่ยไปมาแล้วสี่ห้าไฟเบ้าภาษาฮ่องกงในเบ้าได้หลายอยู่เลยตอนนั้นเออแต่ว่าก็นับหนึ่งหอสิบก็ได้อยู่ยัดยีสามสี่เอื้อมลุก
พู้นน่ะ
เอ อสัตว์ปาดเก๋าเออ
รู้ไปจากอึดเข่าเลยไปฮอดพุ่นที่สั่งเขาได้อยู่
เออสับ สับสิบนี่สิบหาสับอึมนั่นสิ
ที่หลักสะอึม
มีฮอดสะอึม
อา อืม
เออ
ได้อยู่คันว่าสะอึม
แรงลุยแรงใจแรงลุย
บุย
แรงแรงลุยนี่คือรอ
เดี๋ยวปีหน้าสิพาไปอ่า
แรงใจนี่คืองามงามนี่นะ
ไปไหน
อ่า นอร์เวย์
ไปเฮ็ดหยัง
ไปเที่ยว
ขนาดไม่ได้ไปหลายปีก็ยังจำได้อยู่เนาะ
โอ้ยพี่พ่อจำได้อยู่
สิบสองชั่วโมง
นั่งเครื่องน่ะ
นั่งเครื่อง
อย่าพาข้อยไปเถาะ
งอออยเลย
เยอรมันเบลเยียมเนาะ
แต่ชั่วโมงเดียวข้อยก็เบิ่งเวลาแล้วเบิ่งเวลาอีกอยู่
ขากลับจองตั๋วแล้วบ่
ว่างได้ก่อนครับที่จะไป
บ่
ข้อยจองแล้วเดะ
ใส่ ไปหาไปพ่อผู้สาว
งอออยเลย งอออยเลยงอนี่คือคือเฮา
จองมื้อใด
อ่า
จองสิบสิบสองตอน
ฉันงอ
อ่า
เลนี่คือคน
สิบโมง
หงอหงออ้อยลี่
อ๋อ นอนอยู่นี่ซะก่อน
นอนอยู่นี่ เพราะว่าเราจะมาถึงประมาณห้าทุ่มวันที่สิบเอ็ด
คันคันหงอบ้านน้องนี่แสดงว่านาบุตรเลยเนาะ
แมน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 โบโบภาษาฮ่องกงได้ไง
อืม
เออ
เบิ่งบอสเลาเว้าภาษา
อ้อยลี่
อันนี้
พวกนั้นจะเอาไปใส่กับผู้ใดเลย
แรง
เอาแม่บีอยู่ใส่แม่บีอยู่ใส่
แรงใจเจเจ
ไป
เพิ่นลงไปแลกตังค์ข้างล่าง
เอ้า คือบ่แลกนำผม ผมเอามาให้แลกอยู่แหม
บ่
เหรียญแหม
แบ่งสาวบ่
เออ แบงก์ซาว แลกเหรียญ แลกแบงก์ซาว แบงก์ซาว
มาพบมาพอกันเลยดีใจเติบอยู่ดิ
นี่ ดีเติบ
ได้กลับ
เสียงไก่ขันว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่
อาชีพเก่าผมได้นี่
ดีวินิกี้ครับ โอ
เชื่อ้ป่ะ
กดออกมาแล้ว
ฮะ
นักบินนี่อาชีพเก่าผมเด้
ทีมงานขอบตาดำข่าวใหญ่ข่าวด่วน
คือว่าอาชีพเก่า
โอ้แต่ก่อนก็
ข่าว
ช็อก
บินอยู่เสมอ
แทบช็อก
โอ้กบินทร์บุรีน่ะ
ลั่นแล้ว ฟาดแล้วอยู่นั่นแล้ว
บ่แต่ก่อนบินอยู่เช้าๆเลย
ไม่นึกว่าป๋าจะมาทำงาน
บิบินไปไส
เอา
สนามบินพู้นแหล้ว
บวชแหม่
บาท
เอากล้องอยู่ในกล้อง เอาแม่เริ่มท้ายตัวนี้ตัวน้องเริ่มท้ายเก็บภาพไปตัวลมพล
อืม อันนี้ซ้อนุชครับพี่น้องครับ เอ้า <coughs> ถ่ายไปไสก็มีแต่ผู้หน้าขาวขาว
ย่าง อ๋อย่าง ย่างไปเอานี่น้ำมันคุยย่างไปเอาของให้หนูขึ้นได้
ถ่ายไปไสก็มีแต่ผู้หน้าขาวขาว
ได้บ่จ๊ะ
ได้
จัก
ไปน้ำมูบ่นี่
บ่ได้ไปจ้ะ เป็นมื้อหมอนัดพอดี
รักษาเออเออเออ
เอา YouTube เนาะจ้ะเนาะ
ไม่เป็นไรลูก ขึ้น YouTube เลย
กระซางเนาะตัวนี้
เดี๋ยวพี่ปั๊บขึ้น YouTube กำลังรวมพลมาสิกำลังกำลังรวมพลมาแล้วเห็ดปกมั้ง
ป๊าดเก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ
อันนี้คุณยายครับ
อยากได้อะไรชี้เอาชี้เอา
อันนี้พระเอกเฒ่า
เทวดา
พระเอกเฒ่ากับนางเอกน้อยครับพี่น้องครับ เคยไปจักเทื่อเกาะวะ
ฮะ
เคยไปจักเทื่อ
ฮ่องกงบ่เคย
แม่นบ่
เคยไปบรูไน โอ๊ย เคยไป อ่า บาห์เรน
นี่เนี่ยนะย่างไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องแมวโอ้ยเรื่องเป็นตาแม่
สวิตเซอร์แลนด์นู่นนี่นั่น
ย่างไปเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นั่นแหละกูล่ะ
ยังวะ นี่ครับแม่มาซื้อมาจากบัตรหวาน
เดี๋ยวนี้
แก่แสง
อ้าว บอสลืมแว่นติ
แม่นอืม
บ่แม่นลืม เลาสิไปซื้อใหม่อยู่พู้น
โอ้
แม่น เลาสิไปซื้อใหม่ อือ พี่น้องเอ๊ย เอาถ่ายหมู่คือมีแต่ผู้หน้าขาวขาวแต่ถ่ายเจ้าของน่ะเจ้าของคือหน้าเหล่
บ่อย่าว่าเถาะข้อยแฮ่งแหล่
หล้าเอารอง
กล้องพี่เขมโคตรชัดเลยนะ
หล้าเอารองพื้นมาตบหน้าให้อ้ายแหน่
กล้องพี่เขมโคตรชัดเลย
ฮะ
ไม่ไม่ต้องตบหรอกครับ
โอ้ส่ำนี้ล่ะธรรมชาติแล้ว
รอแล้ว
เอ้า
นี่ค่ะ
โอ๊ย ก็ธรรมชาติลงโทษข้อยโพด
รอแล้วครับ
เอาใส่แว่นได้บ่ในนี้บ่ผิด <laughs> คุณแม่
เอา
เขาบ่ว่าติ
เอาเขาห้ามอยู่ติ
ใส่ได้อยู่ติ
โอ้ยเขาตอนสิว่าเป็นของใหม่
ฮะ
ถุงมาให้แก่
โอ๊ย บรรยากาศพี่น้อง อันนี้ ผอ. ผอ. พิชนะครับ
ผู้นำทัวร์
ซึ่ง ไม่ใช่ ซึ่งขายตั๋วให้ผมแล้วก็ไม่ได้ดูแลผมเลย
จะดูแลทำไมคะ
ไม่ถามไถ่เลยว่าจะไปยังไงไปนอนที่ไหน
คุณ
นี่ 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 นี่ซ้อใหญ่นี่เป็นคนดูแล อ้ายจะไปยังไงไปรถตู้นำหนูบ่
ผู้ชายมาแค่ตอบแทนกระเทินเอ้ย
นั่น
ดีใจว่าซั้น
เห็นไหม
เราล่ะท่าเว้านำว่าซั้นบ่เว้านำ อืม
เราเราไม่ต้องดูแลหรอก เพราะเรามัน
แล้วก็อย่างหนึ่งผลดีที่ถามด้วยใช่ไหมรู้ว่าแบบพอไม่ได้ไปด้วยกันเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอนางจะจะมาเองเนาะนี่ลืมของ
เออ นะ
ถ้าไม่ถามน่ะ นี่ไม่ได้เอาของนางไม่ได้เอาของมาให้เลยเนี่ย
แลกเงินยัง
ยังไม่แลกเลย
ได้ตั้งแต่วันปิดวงแล้ว
ยังไม่ได้แลกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปข้างล่างมันมีเวลาอีกตั้งครึ่งชั่วโมง
แล้วพร้อม พร้อมแล้ว
ก็ยังไม่ได้กินข้าวนะพี่
ก็ลงไปสิคะข้างล่างเลยค่ะ
นั่นแหละก็รออยู่นี่ไงว่าใครจะไปอะไรยังไงไง
เออไม่ต้องรอใครหนูลงไปเลยชั้นหนึ่งกินข้าวแลกเงินรอกันหนูก็ไม่ได้ไปหรอก
ก็นั่นแหละ เขาบอกว่า เขาบอกว่าจะไปแลกพี่ก็บอกว่าเออเดี๋ยวค่อยไปเวลาอีกเยอะอีกเยอะก็ไม่ได้ไปสักที
ไม่ใครใครจะไปก็ไปเลย
เพิ่น ก็รู้อยู่ว่าจะไปอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เวลาว่างใครจะแลกเงินลงไปชั้นใต้ดินนะครับซุปเปอร์ลิสสีส้ม
เพราะว่าเป็นก็ต้อง
ไม่ แลกผมได้นะ
แล้วใครจะกินข้าว
ชี้แจง
ผมเอามาเผื่ออยู่ใครจะแลกนี่
อันนี้ขอบคุณป้าด
อันนี้ให้ติปผมเหรอ
บ่แม่นเอามาให้แลก มาให้เผื่อหมู่ เผื่อหมู่แลก เผื่อหมู่แลกนำ โอ้ พี่แมนสวัสดีครับ มาแล้วสวัสดีครับ
แล้วก็ตกใจเนาะอะน้องอ้ายล่ะ เพราะว่าเห็นนั่นคอมเมนต์ว่าเดินทางปลอดภัยเด้อว่าซั่นตกใจ
เดี๋ยวเราไปเลยดู
พี่แมนมาแล้วสวัสดีครับอ้ายครับสวัสดีครับสวัสดี
เดินป้ากันผักที่หนัง
ครับ เอาพี่น้องนะครับ ลงส่ำนี้แหละภาพบรรยากาศ อันนี้ ผอ. พิชนะครับ ผู้ดำเนินรายการ
ใจเว้ยเพิ่นมาคอมเมนต์ปลอดภัยเด้อพะนะเอ้าพี่แย่ไฟ
พ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ ครับ
ใครใครจะกินข้าวลงไปเลย
ตามครับนะครับสำหรับ
ว่า
ตอนนี้รอรอแท็กกระเป๋า
คลิปนี้ ไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปต่อไปครับผมครับ สวัสดีครับ
ดีไปแลกตัดบัตร.